อีกรอบหนึ่งเอาพร้อมกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครู
อ่า คุณครูชื่อคุณครูอะไรแล้วนะคะ
คุณครูฝน
อ่า คุณครูฝนหรือว่าคุณครูพี่
ฝน
อ่า ดีมาก แล้วน้องๆอยู่โรงเรียนอะไรคะ
คุณยวดคุณยวด
โรงเรียนบ้านควนยวนใช่ไหมคะอ่าวันนี้มากันกี่คนเอ่ย
มากันสิบห้าคนค่ะ
ไหนนับลองนับดูสินับเป็นหรือยังคะ
เป็นแล้วค่ะ
อ้าวยกยกมือขึ้นนะคะอ้าวคนที่หนึ่งนับ
หนึ่ง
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 เร็ว
คูณสอง
คนเก่งเร็วหนึ่ง
เขินเขินเขิน
เขินเอาหนึ่งเอาสอง
สามสี่
ห้า
หก
อ้าว
เจ็ดแปดเก้า
เก้าแล้ว
สิบ
สิบอ้าวคนต่อไป
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดอ้าว
คูณสองสิบสอง
สิบสอง
สิบสาม
สิบสี่
สิบห้า
สิบหก
ตกลงมากี่คน
คะ
สิบหก
อ้าวสิบหกคนเอาก่อนอื่นเดี๋ยวคุณครูจะเล่านิทานให้ฟัง แต่ว่าก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกันก่อนดีกว่าไหมอ้าวทุกคนลุกขึ้นยืน ยืนค่ะอ้าวยืนเป็นวงกลมไหนยืนเป็นวงกลมยืนยังไงเอาเร็ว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 เอาจับมือจับมืออ้าวเป็นวงกลมหรือยังคะลูก
เป็นแล้ว
เอาวงกลมเอาวงกลมยุบตัว ยุบตัวเร็วทำยังไงเอ่ย
เข้าไปข้างหน้าเร็วเข้าไปเร็วเข้าหน้า
เอาวิ่งเข้าหากัน อ่าเอาขยายขยายโอ้ใหญ่ไหมวงกลมของเรา
ใหญ่
ใหญ่ไหมคะ
ใหญ่
อ้าวอ้าวคุณครูอ่ามีเพลงอะไรที่ที่โรงเรียนมีเพลงอะไรกันบ้างคะไหนลองบอกพี่หน่อยสิเต้นเพลงอะไรเป็นบ้างเพลงอะไรเอ่ย
อสูรน้อย
เอาอสูรน้อยเอา
แก้ว
เอาพร้อมกันหนึ่งสองสาม
เอาปล่อยมือก่อน
แขนก่อนลูกอ่าอสูรน้อยร้องยังไงอะไรเอ่ย
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
เอารถตุ๊กตุ๊กร้องเป็นไหมจ๊ะ
ไม่เป็น
เอารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลงสะพานรถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวาชักกระตุกชักกระตุกชักกระตุกเอาได้ไหมคะ เอาพร้อมกันเร็วเอารถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานเอาดังๆรถลงสะพานรถเลี้ยว
ซ้าย
รถเลี้ยว
ขวา
เอารถชั กระตุกชักกระตุกชักกระตุกเออเอาใหม่เอาร้องเองเลยทีนี้น้องๆทำได้ไหมลูกทำได้ไหมคะ
ได้
โอ้ ก็เลยบอกว่าทำไม่ได้ อ่ะเอาใหม่อีกรอบนึงเร็วเดี๋ยวจะเล่านิทานให้ฟังแล้วอ่ะ หนึ่งสองสาม
เงียบ
ยังไงแล้วเงียบจำได้ไหมเอ่ยอ่ะรถตุ๊กตุ๊กบรรทุกถ่านรถขึ้นสะพานรถลง
สะพาน
รถเลี้ยว
ซ้าย
รถเลี้ยว
ขวา
ชักเอาแรงๆกระตุกชักกระตุกชักกระตุกเออเก่งมากตบมือให้ตัวเองหน่อย อ้าวทีนี้หันหน้ามาทางคุณครู อ้าว แล้วก็เข้ามานั่งดีกว่า มาเร็วเข้ามานั่งเลยลูกเข้ามา
นั่งเป็นแถวเหมือนเดิม
ไม่ต้องเป็นแถวก็ได้แต่เอามา
เร็วเร็ว
อ่าเห็นไหมเอ่ยว่านี่คืออะไรนั่งให้มองเห็นกันนะคะ นี่คุณครูมีนิทานมาให้
นั่งลง
น้องน้องเลือกตั้งหลายเรื่องเลยลูก อยากเดี๋ยวนั่งก่อน
ไปนั่งไป นั่งก่อนครับ
อ้าวมีทั้งหมดกี่เรื่องเอ่ยเอานับดูสิ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
มีกี่เรื่องคะ
ห้า
อ้าวดูนะ อยากฟังเรื่องไหน
เรื่องนี้
เอาเดี๋ยว เอานั่งลงนั่งลงใครยืนครูไม่เล่านะมานั่งใกล้ๆครูนี่มาเลยมาขยับมาขยับมา อ้าว เรื่องนี้เป็นคำพูดมีไว้ ทำร้ายกันเอาเรื่องที่สอง หมีน้อยอวดเก่ง เรื่องที่สาม แรดขี่งอนใครรู้จักแรดบ้าง
รู้จัก
รู้จักแรดอยู่ไหน
อยู่ในป่า
อยู่ในป่าเหรอใครเคยเห็นแรดในสวนสัตว์ปะ เออเก่ง
อะไรในตัวตัด
อ๋อทีวีด้วยใช่ไหมลูกโทรทัศน์ด้วยเอออ่ะต่อไป เรื่อง ทักทักทอวัวเงา เรื่องนี้นะคะแล้วอีกเรื่องหนึ่ง กุ้งกิ้งตัวมอม อ้าวอยากดูเรื่องไหนลูก
เรื่องนี้
เอา แล้วครูจะทำยังไงดีล่ะอ้าวอย่ายกมือดีกว่าแล้วเดี๋ยวเรานับกันนะเป็นประชาธิปไตยใช่ไหมลูก <laughs> อ้าว ใครอยากดูเรื่องนี้ยกมือขึ้น อีกคนเลย
เอาตั้งห้องแล้ว
อ้าวแล้วยกกันหมดแล้วคะแนนเป็นเอกฉันท์เอาเรื่องนี้ดีกว่าได้ไหม
ได้
เอาเรื่องนี้นะเอาเรื่องนี้เก็บก่อน อ่า กุ้งกิ้งตัวมอมเรื่องอะไรนะคะ
กุ้งกิ้งตัวมอม
อ่ากุ้งกิ้งตัวมอม นี่ไงกุ้งกิ้งเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงมีอะไรด้วย
ผม
มีผมมีโบมีจุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
จุกคะ
สองค่ะ
สองจุกค่ะอ่าโอ้ ใครเล่นเป็นบ้างเนี่ยกุ้งกิ้งเล่นอะไร
เล่นเป็นค่ะ
เขาเรียกอะไรคะลูก
โฮลาฮูปค่ะ
โอ้ฮูลาฮูปเก่งมากอ้าวเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ
ค่ะ
กุ้งกิ้งหนูน้อยหน้ามนชอบเล่นซุกซนสนุกเฮฮาหนูสนุกไหมลูก
สนุกค่ะ
เหมือนกุ้งกิ้งเลยนะ กุ้งกิ้งคล่องแคล่วว่องไวน่ารักสดใสยิ้มแย้มเริงร่าเอายิ้มยิ้มดูสิยิ้มเวลาเรายิ้มเราทำยังไงลูกยิ้ม ยิ้ม อ่ะยิ้มนะคะอ้าวต่อไปนะคะหน้าต่อไป เอาวันนี้กุ้งกิ้งใส่เสื้อสีอะไร
สีเหลือง
เออสีเหลืองสวยไหม
สวย
สวยนะคะอ่าต่อไปอ่า
กุ้งกิ้งเล่นปี
เล่นอะไรนะคะ
เล่นปี
เล่นเปลเปลอะไรเอ่ยนี่มันเป็น
เปล้อ
เปล้อล้อรถยนต์ใช่ไหมคะ
ใช่
ใครเคยเล่นบ้าง
เคย
โอ้เก่งมากลูกอ้าวกุ้งกิ้งมีเพื่อนไหม
มี
อ้าวแล้วหนูมีเพื่อนไหมลูก
มีค่ะ
เหมือนกุ้งกิ้งไหมคะ
เหมือนค่ะ
เหมือนเลย กุ้งกิ้งชอบเล่นผจญผจญภัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปีนขึ้นต้นไม้ห้อยโหนชิงช้าอ่านี่เขาเรียกชิงช้าใช่ไหมลูก
ใช่
บ้านเราเรียกอะไรนะเลอ่าเลชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันสนุกทุกวันหัวเราะฮ่าฮ่าเอาไหนลองหัวเราะกันดูสิฮ่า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 เอาหัวเราะดังๆ เออเก่งเก่งมากอ่าต่อไปอ่าต่อไปอุ้ยนี่กุ้งกิ้งทำอะไรลูก วันนี้ใครอาบน้ำมาแล้วบ้างใครไม่อาบน้ำบ้างยกมือ
โอ้
ใครไม่อาบน้ำยกมือไม่อาบน้ำมาเหรออ้าวอาบอ้าว
เช็ดตัว
อ่านี่กุ้งกิ้งอาบน้ำใช่ไหมลูก
ใช่
อาบน้ำเราทำอะไรร่างกายเอ่ยทำความสะอาดไหมคะ
ใช่
ทำความสะอาดใช่ไหมคะเราต้องทำความสะอาดร่างกายใช่ไหมลูก
ใช่
ใช่ค่ะใช่ครับใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเก่งมากอ่ะ มอมแมมเปื้อนฝุ่นเหงื่อไหลเอาเวลาตัวเราสกปรกเราก็ต้องอาบ
น้ำค่ะ
อาบน้ำค่ะ
ไม่มีตรงอาบน้ำไม่มีตรงอาบน้
ฮะ เอาเป็ดด้วยเป็ดอาบน้ำด้วยใช่ไหม
ใช่
อ้าวเป็ดเป็นของเล่นของกุ้งกิ้งใช่ไหมลูกอ้าวต่อไปกุ้งกิ้งรีบไปอาบน้ำดีกว่า อะไรถูสบู่หอมฉุยชื่นใจ สบายสบายสะอาดแล้วจ้าอ้าวเวลาเราอาบน้ำเสร็จเราก็จะสบายใช่ไหมจ๊ะทำยังไงเอ่ยสบายเอาลองทำพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ้าวสบายแล้วต่อไป กุ้งกิ้งทำอะไรอีกเอ่ย
เล่นดิน
เล่นอีกแล้วเล่นอะไรเอ่ยเล่นทรายไหม
เล่นทราย
อ่าเล่นทราย เล่นทรายเอาวันหนึ่งกุ้งกิ้งเล่นเลอะ แม่บอกเร็วเถอะไปอาบน้ำลูกจ๋า กุ้งกิ้งรับปากรับคำแต่ก็ไม่ทำตามที่สัญญาเอาดีไหมลูกดีไหมคะ
ไม่ค่ะ
แล้วถ้าหนูหนูหนูไปไหมหนูไป
ไปค่ะ
ไปอาบน้ำเหมือนที่แม่บอกเหรอคะ
ค่ะ
โอ้เก่งมากต่อไปกุ้งกิ้งไม่ไปแล้วใช่ไหมแล้วต่อมา จนดึกกุ้งปิ้งเปลี่ยนใจอาบน้ำไม่ไหวหนู หนาวนี่นา แอบเปลี่ยนชุดนอนทันทีนอนหลับขอกฟี่
กบ
ขอกฟี่เนี่ยมันเป็นอะไรเอ่ยลูกกลนไหมลูก
กลน
ใครกลนบ้างเนี่ยมีไหม
ไม่
อ่าไม่มีใครกลนใช่ไหม กางแขนเหยียดขาอืม กุ้งกิ้งนอนเลยอาบน้ำไหมลูกได้อาบน้ำไหมตกลงกุ้งกิ้งได้อาบน้ำไหมคะ
ไม่
ไม่อาบดีไหม
ไม่
ไม่ดีเลยเนาะอ้าวแล้วทีนี้เข้าเรียนแต่เช้าจนบ่ายกุ้งกิ้งกลุ้มใจเริ่มคันแขนขาอ่าทีนี้แหละไม่อาบน้ำแล้วยังไง
คัน
คันคันเลยทั้งตัวจากหัวถึงเท้ากุ้งกิ้งนั่งเกาตลอดเวลาระวังนะใครไม่อาบน้ำมาโรงเรียนน่ะเหมือนกุ้งกิ้งเลยนะ อืมเห็นไหมกุ้งกิ้งทำไมอยู่เนี่ย คันเกาอยู่เลย ต่อมานะคะ กุ้งกิ้งกลับบ้านร้องไห้แม่รีบถามไถ่เป็นอะไรลูกจ๋า กุ้งกิ้งรับสารภาพหนูไม่อาบน้ำคันคันแม่ขา อ้าว กุ้งกิ้งบอกแม่ว่า ทำไมทำไมถึงคันเพราะว่าอะไรลูก
ไม่อาบน้ำค่ะ
อ่าไม่อาบน้ำเห็นไหมคะไม่อาบน้ำคันเลยต่อมาแม่ก็บอกว่าแม่ปลอบโอโออย่าร้องไห้ ดูแลร่างกายให้ดีสิจ๊ะ ต้องไม่ขี้เกียจอาบน้ำทำเป็นประจำวันละสองเวลาสองเวลาคือเวลาไหนบ้างคะ เวลาเราอาบน้ำเราอาบตอนไหนบ้าง
ตอนเช้า
ตอนเช้ากับ
ก่อนนอน
ตอนเย็นคือก่อนนอนใช่ไหมคะ
ใช่
อ่าเก่งมากอ่าต่อมา กุ้งกิ้งสัญญากับแม่หนู มันดูแลและตั้งใจว่าจะอาบน้ำเช้าเย็นทุกวันนะเห็นไหมเหมือนที่หนูบอกครูเลยใช่ไหมคะอาบน้ำเช้าเย็นใช่ไหมลูก
ค่ะ
ค่ะไม่เห็นไม่คันไม่ เย็นสบายจริงๆจ้า เอ๊ะทีนี้ กุ้งกิ้งก็สบายแล้วใช่ไหมลูกอาบน้ำทุกวันใช่ไหมคะ ตัวสะอาดอ้าวพอเราอาบน้ำทุกวันมีอะไรบ้างครูตัวสะอาดไม่คันเพื่อนเพื่อนรักไหม เพื่อนๆไม่รังเกียจใช่ไหม
ใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆไม่หมิ่นเราใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืมแล้วทีนี้ เมื่อกี้เราฟังเรื่องของใครไปแล้วนะคะ
กุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่านนะอ่ากุ้งกิ้งทำอะไรคะ
เล่นทราย
มีอะไรบ้างในในในหนังสือนิทานเรื่องนี้กุ้งกิ้งทำอะไรบ้างเอ่ยเมื่อกี้ที่ครูเล่าให้ฟังใครบอกครูได้บ้างเอายกมือขึ้นใครทำอะไรได้บ้าง
เล่นทราย
เล่นทรายเอามีอะไร
ไม่อาบน้ำ
ไม่อาบน้ำเก่งมากเอาอะไรอีกคะ
หมิน
หมิ่นอะไรอีก
คัน
คันเก่งมากอ้าวแล้วทีนี้หนูหนูจะทำเหมือนกุ้งกิ้งไหมลูก
ไม่
ทำไหมทำเหรอนี่แสดงว่าทำแน่เลยใช่ไหม
ไม่
อ้าวไม่ทำนี่ไงถ้าเราไม่อาบน้ำเราจะคันใช่ไหมลูก <laughs> อ้าววันนี้คุณครูมาสอนหนูคุณครูเล่านิทานใช่ไหมคะ
ใช่
สนุกไหมคะ
สนุก
อยากอ้าวแล้วทีนี้ แล้วอ่าหนูหนูดีใจไหมคะคุณครูมาสอน
ดีใจค่ะ
อ่าแล้ววันนี้คุณครูก็มาสอนหนูอ่ามาเล่านิทานให้พวกหนูฟังคุณครูก็ดีใจที่คุณครูได้มาเจอพวกหนูทุกคนเลย วันนี้คุณครูก็จบนิทานเรื่องนี้ก่อนนะคะ
ค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค